สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมจากร้าน Spxce Mushrooms นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเอ่อโคลนนิ่ง เห็ดสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์นะครับ ซึ่งมีลักษณะดอกที่แปลกไปจากปกติทั่วไปนะครับ แต่การโคลนนิ่งนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องใช้เนื้อเยื่อด้านในเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะงงว่าเอ้ยดอกมันแปลกๆนี้จะ เอ่อต่อเชื้อยังไงจะโคลนนิ่งเนื้อเยื่อยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ มันก็ไม่ต่างจากเอ่อเห็ดทั่วไปที่เราปลูกกันนะครับ มันก็ เราก็ต้องใช้เนื้อเยื่อด้านในตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็ต้องทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะครับ โดยแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าเหมือนเดิมนะครับผมใส่ถุงมือไม่ถนัดนะครับ ก็จะใช้มือเลยนะครับ ขออนุญาตล้างมือก่อนนะครับ โอเค ล้างมือก่อนหน่อย โอเคนะครับ ก็วุ้นนะครับ เป็นวุ้นที่เราเตรียมมาแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็เป็นมีดผ่าตัดนะครับ ผมก็ได้ทำการเผาเอ่อไว้ให้มันแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนสักแป๊บนึงนะครับ โอเค มันก็ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องฉีก ฉีกเนื้อเยื่อ ฉีกดอกเห็ดของเรานะครับ เพื่อจะเอาเนื้อเยื่อด้านในนะครับ ด้านในของเขานะครับ โอเคครับ นี่น่าจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ฉีกเนื้อเยื่อด้านในนะครับ แล้วก็ทำให้เร็วนะครับ ทำให้ไวหน่อยแล้วกัน โอเค ผ่าเป็นช่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม โอเคเรียบร้อยนะครับหนึ่งชิ้น นี่นะครับ วางลงไปเลยครับผม ขออนุญาตนิดนึงชิ้นเล็กหน่อยโอเคเรียบร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับก็ควรที่จะฉีกใหม่นะครับ ฉีกเอาเนื้อชิ้นใหม่นะครับ นี่อาจจะเล็กไปหน่อย โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ การโคลนนิ่งเนื้อเยื่อเพื่อจะเก็บเชื้อตัวนี้ไว้ใช้ใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือว่ามีคำถาม อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้อาจจะรวนๆหน่อย โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม